ร่วมสนับสนุนโดย
High Balance รักตัวเองมาก ๆ นะ โทรสั่งได้เลยที่ 02 217 1888
มาพบกับซิงเกิลแรกในชีวิตของหนุ่มคนนี้ผู้ผ่านการประกวดจากหลากหลายเวที วันนี้ได้มีเพลงเป็นของตัวเองแล้ว นั่นก็คือเพลงอ่อยอ้ายแม่นบ่ของหนุ่มโฟกัส กิตติคุณจากค่าย I AM งานนี้ข่าวลูกทุ่งก็ไม่พลาดที่จะให้หนุ่มโฟกัสได้พูดถึงบทเพลงนี้ไปฟังเจ้าตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมโฟกัส กิตติคุณจาก I AM นะครับ ก็วันนี้นำเพลงอ่อยอ้ายแม่นบ่นะครับมาฝากทุกๆคนครับผมเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของผมเลยครับเนื้อหาเพลงนี้ก็ จะเป็นแบบว่าคือเหมือนเราไปเจอคนคนหนึ่งครับแล้วก็แบบเอ้ย เราชอบเขาเหมือนเขาก็จะแบบมีใจให้เราแต่ว่าเอ้ยเราแบบอยากมั่นใจอยากแน่ใจว่าเออเฮ้ยชอบเราเปล่าหรืออ่อยเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมเป็นภาษาอีสานครับเป็นคนยโสธรครับ <laughs> คนยโสธรคนอีสานครับ
ประกวดร้องเพลงอะไรมาก่อนไหมคะก่อนจะมาเป็น
ก็จริงๆประกวดเริ่มตั้งแต่To Be Number One Idol เลยครับผมเป็นตัวแทนจังหวัดอุบลเป็นระดับประเทศครับผมตามเสด็จทูลกระหม่อม1ปีครับแล้วก็ประกวดมาเรื่อยๆประกวด The Star ตอน The Star 10 เข้ารอบตัวแทนภาคอีสานแล้วก็ AF12 ครับ12คนสุดท้ายครับ
ตอนนี้มีซิงเกิลแรกของตัวเองแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ รู้สึก ดีใจแล้วก็แบบตื่นเต้นครับเพราะว่าคือมันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่เรารอมาแบบตลอดแบบ4ปีอะพี่คือแบบ <laughs> แล้วก็เราแบบตั้งใจกับซิงเกิลนี้มากๆครับผมก็ตั้งใจทำให้เต็มที่มากๆครับสมัยประกวดอะพี่มันจะรู้สึกว่าเราต้องอยู่ในกฎระเบียบของการแข่งขันคือแบบเราจะไม่แบบ ฟรีอิสระหรืออะไรเงี้ยแม้แต่กระทั่งแบบการง่ายๆเลยการ entertain หน้าเวทีเราก็จะมาแบบยืนปึ้งแล้วก็ร้องร้องเสร็จก็ขอบคุณครับกลับแต่ว่าพอเราเป็นนักร้องจริงๆนักร้องอาชีพเราต้องมีการ entertain การพูดการทักทายคือมันต้องมีการทำทุกอย่างให้มัน smooth แล้วก็เป็นแบบ professional มากขึ้นครับจริงๆอ่ะเพลงที่ถนัดเลยนะครับก็คือเพลงลูกทุ่งเลยเพราะว่าผมอ่ะ คือมีไอดอลคือพี่ไผ่พงศธรตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกเลยชอบมากแล้วก็แบบติดตามฝึกร้องมาตลอดครับแล้วก็ได้คุณแม่เป็นเทรนเนอร์คุณแม่ก็เป็นแบบเหมือนนักร้องหมอลำในหมู่บ้านอะไรเงี้ยฮะก็แบบช่วยสอนช่วยติวอะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนแบบแนวเพลงที่ผมชอบแล้วก็ถนัดมาก่อนก่อนที่จะมาฝึกร้องสตริงตอนแบบม.6 อะไรเงี้ยฮะตอนแรกพี่คือแบบผมคิดว่าเพลงเนี้ยเฮ้ยฟังไกด์อะไรเงี้ยไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกแต่พอไปร้องจริงๆอ่ะผมเรียกว่ายากทุกท่อนมันต้องเจาะรายละเอียดแบบทุกท่อนเลยอะไรเงี้ยครับผมว่าชอบแบบแนวสนุกสนานครับพี่ก็จะแบบว่าเน้นเพลงสนุกเพลงช้าบ้างแล้วก็แบบเน้น entertain สนุกสนุกครับก็ฝากติดตามนะครับเพลงอ่อยอ้ายแม่นบ่นะครับผมทาง YouTube Channel ของ I am Official ด้วยนะครับผมฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับฝากพ่อพี่น้องนะครับสุขุสุขคนนะครับฝากเพลงนี้ไว้ในอกในใจทุกคนด้วยครับเด้อขอบคุณครับ อ่อยอายแม่นบ่ อ่อยอายอ่อยอายแม่นบ่ มีใจแม่นบ่
โอ้โหเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าหนุ่มโฟกัสเขามีพี่ไผ่เป็นไอดอลยังไงข่าวลูกทุ่งก็ขอฝากหนุ่มโฟกัส
มีใจกับอายแม่นบ่ เอาอายแม่นบ่ เอาอายเอาอายแม่นบ่ มีใจแม่นบ่อะ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนคลับกันด้วยนะคะ
มีใจกับอายแม่นบ่ อ่อยอายแม่นบ่อะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่
อ่อยอายอ่อยอายแม่นบ่ มีใจแม่นบ่อะ
แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง
มีใจกับอายแม่นบ่
และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง
อ่อยอายแม่นบ่ อ่อยอายอ่อยอายแม่นบ่
ติดต่อโฆษณาได้ที่
มีใจแม่นบ่
บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
มีใจกับอายแม่นบ
นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย
่